ก้านก็ไม่ออกเลย
เออยิงเลยยิงเลยมันตีเสียแล้วนี่ ยิงหลัง
กันก็
หัวแบนอยู่ข้างหลัง นี่นะ
เขาจะถอดกันยังไงฮะ เครื่องทุ่นแรงทั้งนั้นเลยทั้งนั้น
ไปเยอะไปเยอะ
อ่า
ไปเยอะไปเยอะนี่ดูสีมันก็ได้เลย ครับรวมเลย
ถอดปั๊มไฮดรอลิก นะหาข้อมามามาหมุน ออกดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะ ออกจักหน่อยจะบอดละเท่า
ก็เออ แล้วเราไม่หมุน โอ้ผักเลย
เรนเรน
เอาเรื่องห้องห้องน้ำมันเลย
มันหมดแล้ว
เมื่อไหร่วะ
เบิดละละเบิดละเทออกหลายขวดแล้ว
ลูกสูบมันรู้ภาพเลย
มันหนักเนี่ย นกพ่อเนาะพ่อไอ้ พ่อร้อยแน่ถ้าไม่น้อยนกพ่อใหญ่เนี่ย
เอามือหมุนออกไป
มือหมุนออกได้แล้วเท่าหมุนออกได้แล้ว
เอาเรื่องมาห้องแล้วไป ห้องแล้วมัน เอาดึงออกมาดึงมา ว่าลูกสูบรถอยู่ในกันรถ นั่นเห็นปะเออเราไม่เห็น
สูบเห็ด
นี่เห็นป่ะเนี่ย ไฟเสียบไงเอ้ย
คือกากเนาะซุ่มเห็ดเนาะ ซุ่มเห็ดคือกากก็แตก
เห็นปะ